สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูซิว่าไพ่จะบอกข่าวดีอะไรกับเพื่อนๆนะ ควีนถือดาบค่ะ Temperance ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ควีนถือเหรียญค่ะ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ มองเรื่องของการเงินอยู่โอกาส การเงินดีนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทำธุรกิจส่วนตัวหรือไงก็มีโอกาสที่จะเป็น เขาเรียกอะไรเติบโตไปได้อีกขั้นหนึ่งอะค่ะ เป็นเจ้าของกิจการที่มีความมั่นคงมั่งคั่งขึ้นนะคะ การฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคใดๆมาก็ตาม มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยค่ะ เป็นควีนถือดาบนะ ก็คือว่ามีความสำเร็จประสบความสำเร็จ เป็นผู้ที่มีมุมมองทัศนคติที่มองอะไรแบบการไกลอะค่ะ นะที่มองอยู่ที่หมายตาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องการดำเนินชีวิตเป้าหมายใดๆก็ตามนะในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการ มีคนเห็นนะคะทำให้ ที่เหนื่อยมาไม่เสียเปล่าแล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จในการงาน การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลย สามารถจะ support ตัวเองได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของ ความสัมพันธ์ยังดำเนินไปได้นะคะ คือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อันนี้คือความสัมพันธ์โดยทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีกันได้ เป็นเหมือนสายน้ำค่ะ เหมือนสายน้ำสายเดียวกันนะ ที่ตัดกัน ไม่ขาดนะ ก็คือว่า smooth ไปด้วยกันนะคะ คือลื่นไหลไปด้วยกันนะ มีความสุขมีความสงบนะคะในใจ มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มองเห็นน่าจะชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ เรื่องตำแหน่งเรื่องการงานนะ เปลี่ยนแปลงไปชัดเจนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ